เปิดเส้นทางการบินที่มีเหตุการณ์เครื่องบินตกหลุมอากาศบ่อยที่สุดในโลก 10 อันดับของปี 2566 ภาวะที่เครื่องบินตกหลุมอากาศระหว่างเส้นทางก็คล้ายๆกับภาวะที่เรือในทะเลโคลงเคลงเมื่อเจอคลื่นลมแปรปรวนหลุมอากาศเหล่านี้โดยมากเกิดจากสภาพอากาศที่แปรปรวนเช่นเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง เกิดจากการบินเหนือพื้นที่บางแห่งหรืออาจเกิดจากการที่เครื่องบินบินใกล้กับเครื่องบินลำอื่นมากเกินไป และในบางครั้งก็เกิดหลุมอากาศแบบกระทันหันโดยที่ไม่มีสัญญาณ Clear air turbulence ทำให้นักบินไม่ทันตั้งตัวโดยปกติแล้วภาวะเครื่องบินตกหลุมอากาศระหว่างบินนั้นมีอันตรายน้อยมาก แต่ก็อาจทำให้ผู้โดยสารตื่นตระหนกลได้เมื่อรู้สึกถึงอาการสั่นหรือโคลงของเครื่องบินเว็บไซต์ Turbli ซึ่งเป็นเว็บไซต์พยากรณ์การเกิดหลุมอากาศเพื่อประโยชน์ในการวางเส้นทางการบินได้รวบรวมรายชื่อ 10 เส้นทางในปี 2566 ที่มีเครื่องบินประสบเหตุการณ์ตกหลุมอากาศมากที่สุดจากข้อมูลที่มีการเก็บสถิติไว้ โดยเส้นทางการบินในปี 2566 ที่เครื่องบินเจอหลุมอากาศบ่อยเป็นอันดับที่ 1 คือเส้นทางการบินในทวีปอเมริกาเป็นเส้นทางสั้นๆ ระหว่างเมืองต่างๆ ในประเทศชิลีและโบลิเวียโดยคิดจากการอัตราเฉลี่ยของระยะทางราว 1,905 กิโลเมตร อันดับที่ 2 คือเส้นทางการบินระหว่างเมืองอัลมาตีประเทศคาซัคสถานและกรุงบิชเคกประเทศคีร์กิสถานมีระยะทางเพียง 210 กิโลเมตรเท่านั้นส่วนเส้นทางการบินในยุโรปที่เครื่องบินต้องเจอหลุมอากาศบ่อยที่สุดคือเส้นทางระหว่างเมืองมิลานประเทศอิตาลีไปยังเมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นเส้นทางที่ต้องบินผ่านยอดเขาสูงๆหลายลูกในเทือกเขาแอลและเส้นทางการบินระหว่างเมืองมิลานไปยังเมืองซูริกของสวิตเซอร์แลนด์สำหรับไฟลท์ชวนระทึกขวัญเพราะเจอหลุมอากาศบ่อยในพื้นที่อื่นๆของโลกมีประเทศจีนครองอันดับสูงสุดถึง 4 เส้นทางตามมาด้วยประเทศญี่ปุ่น 2 เส้นทาง 10 อันดับเส้นทางที่เจอหลุมอากาศบ่อยที่สุดในโลกประจำปี 2566 ดังนี้ 1. กรุงซันติอาโกประเทศชิลี SCL เมืองซานตาครูซประเทศโบลิเวีย VVA 2 เมืองอัลมาตีประเทศคาซัคสถาน อเลกรุงบิชเคกประเทศคีร์กิสถาน 3. เมืองหลานโจว เมืองเฉิงตู ประเทศจีน 4 เมืองนาโกย่าสนามบินชูบุเซนแท NGO เมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่น 5 เมืองมิลานประเทศอิตาลี เมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ 6 เมืองหลานโจว เมืองเสียนหยาง ประเทศจีน 7 เมืองโอซาก้า เมืองเซนได ประเทศญี่ปุ่น 8 เมืองเสียนหยาง เมืองเฉิงตู ประเทศจีน 9 เมืองเสียนหยาง เมืองฉงชิ่ง ประเทศจีน 10 เมืองมิลานประเทศอิตาลี เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หมายเหตุ ตัวย่อในวงเล็บคือตัวย่อของชื่อสนามบินนอกจากนี้เว็บไซต์ Turbli ยังเผยข้อมูลว่าสนามบินที่ประสบเหตุการณ์เครื่องบินตกหลุมอากาศมากที่สุดในปี 2566 คือสนามบินในกรุงซันติอาโกประเทศชิลีตามด้วยเมืองเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์ส่วนสนามบินในเมืองนาตริประเทศญี่ปุ่นได้รับอันดับที่ 3 ตามมาด้วยสนามบินในเมืองซัปโปโร โอซาก้า โทโกนาเมะและโตเกียวของประเทศญี่ปุ่น